ปาดอีโท หม่ำแม่ โคตรละหม่ำพี่น้อง มาได้พี่น้องมากินหม่ำตับกับบ่าวแดกพี่น้อง หม่ำตับมาแล้ว ปะทุปะทุ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องสุเกียรสุมุมเอากลับมาพบมาพอกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกพี่น้องบ่าวแดกมาคือเก่าละได้เพียงเด้อเอามื้อนี้ได้ได้กินมาฝากพี่ตัวน้องได้เพียงเด้อเอาบุญนะ โคตรละหม่ำพี่น้องหม่ำตับได้พี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งแทกกับแขนบ่าวแดกได้เพียงเด้อคุณนะแขนบ่าวแดกว่าเป็นยังไงเด้อ แผ่ไปเลยพี่น้องเด้อเอา มาพี่น้องเด้อฝาก ทางเพจเพิ่นนะพี่น้องเด้อบ่าวแดกสั่งมาเพจเพิ่นเพจยังไงพี่น้องน้องเพิ่นบอกว่า หาอยู่หา หากินหาเลาะพี่น้องโอ้ยเอ้าฝากไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีหม่ำ ตับน้ำมีนี่น้ำพี่น้องเด้อ มีแหนมน้ำแต่ว่าบ่าวแดกกินนี่ก็สิบ่เบิดดอกพี่น้องอันนี้เพิ่นมาให้น้ำเอามาพี่น้องมาลุยกันเด้อฝากให้น้องน้ำพี่น้องเด้อหากินหาเลาะ อ้าโทษเสียงได้สิกินเบิดนี่เอามาเลยพี่น้อง มีดบ่าวแดกอยู่ไสล่ะบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปาดใหญ่คักใหญ่เนี่ยมึงกันนะหาวิธีปาดกันนะ กินยังได้ดีห้องไล่ใด เอาไล่ยาวโดดเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืม อืม ปาดทูหม่ำหม่ำตับเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ล่ะเบิ่ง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  ตีผายาวป้าคือหอมหวนหวนสิเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาลุยกันบัดนี้ หอมเดี๋ยวพี่น้อง บ่าวแดกได้สั่งมาทีหนึ่งเลยพี่น้องเพจเพิ่นเนี่ยแซ่บอีหลีน้องเขาเฮ็ดแซ่บอีหลีครับ บ่าวแดกเลยต่อมาอีกครับ สั่งมากินอีกจักรอบหนึงพี่น้อง บักพริกหน่วยอยู่สายบักพริกหน่วยอยู่สายบัดนี่ อืม นี่แหละบ่าวแดกกินบักพริกบ่แดงสิพี่น้องมันเผ็ด น่ะเห็นบ่ เริ่มตื่นน้ำยาตัวเนี่ย ฝากน้องน้ำเลยได้อพี่น้องเด้อ หากินหาเลาะบ่ แต่ของบ่าวแดกน้ำเนี่ยบ่าวแดกไปท่านเนี่ยล่ะ เติมก่อน สำพ่อว่าหรอกลืมหยังลืมหยัง อืมเอาความยาบาดคำได้มั้งเด้อ อ้าว อ้าตัว เพิ่นให้กินกับบักพริกพี่น้องก็แสบท้องเลยบักพริกนะ ต้องหนึ่งมันกินมันบักพริกแม่ป้าตัวผมเป็นสะอ่อนเพิ่นเนี่ย กินเพิ่นนี่ก็ไปเรียนวัดเลยได้เพิ่นเด้อ อื้อหือ ป้าบักพริกลุกหน่อยแหละก็เผ็ดคักแท้ นึกว่าสุกแล้วสิหวานบ่แม่นตัวนี้ ได้กินบักพริกดิบเลยพี่น้อง หาเนื้ออ่อนก่อนมันยังบ่เผ็ด อื้อหือ กระเทียม งามครับ แหนมหมูมันก็มีพี่น้องอือ มันกินมันกันนะ เพิ่นว่าแซ่บคือกันพี่น้องเอาซิมทั้งสองอันกินทั้งสองอันไหนเพิ่นโลดเอา เบิ่ง แหนมเด้อพี่น้องเด้อนี่แหนมเด้อ เอาเฮ้ย แหนมมันก็คักคือกันตัวเนี่ย อืม จักสิเรียกกินอันใดบัดนี้พี่น้องมันจะแซ่บๆอะไรบัดนี้ แซ่บ หม่ำเพิ่นแซ่บอีหลีส้มบ่ส้มคือหม่ำส้มหม่ำ อันนี้ก็คัก อืม อืม ขนาดบะพริกก้อนนั้นกิน มากินกันยังเผ็ดพี่น้อง ประเภทกินบะพริกตะกอนบ้าวแดกเป็นที่หนึ่งพี่น้องเด้อทุกมื้อนี้กินบ่ได้พี่น้องเผาแล้ว ยอมรับสภาพแล้ว เมื่อก่อนอยู่วะที่หนึ่ง เนี่ยยังผักเนี่ย อืม มาบักแตง ป๊าดโอ้ เพิ่นแบบกำไรอยู่ใส่เนี่ย เฮ็ดไม่ห้องไหม กินสามมื้อก็บ่เบิดพี่น้องจังซี่ ไงกระดอกกระเดี่ย อืม แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าบ่แซ่บเด้อแซ่บอีหลี พอดี นัวพอดี ถึงก็บ่พริกหน่อยพอดีเลย กระเทียมใส่กระเทียม กันว่าแหนมกระแซ่บ ไปอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้กระแซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง บ้า หาบะพริกเกี๊ยวกันได้เป็นบะพริกแดงเผ็ดเผ็ดเบาแดกกับน้ำหมดเลย กินน้ำหมดเลยย่อมเผ็ดย่อมแพ้ย่อมแพ้บะพริก สีเขียวเนี่ย ว้าตัวหม่ำแม่ คือใหญ่แท้ ใหญ่คักใหญ่แน่ อ้าวโถ่ สะออนหม่ำ เผ็ดกับกระเทียมของจังเลยพี่น้องกระเทียมภาพเผ็ด กระเทียมกระเทียม อืม ป้าตัวผมอ่อนซ้อนนี่แม่พี่น้องผมยัง นึกเป็นเศร้าอยู่เฮ็ดไงกระดอกกระเดีย แต่ละวิธีเพิ่นก็สิเฮ็ดสาอยู่เนาะเพิ่นเนาะเพราะว่า มันแซ่บแหม กระเทียมไหม อืม บักพริกวางกินได้อยู่พี่น้องเด้อบักพริกอัน แดงๆนี่ยอมแพ้นะพี่น้องเผ็ดอีหลี บ่เด็กกินคำแดงเผ็ดจัดเลยปะ อืม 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 คนใจพิลึกพิลั่นน้ำไปจะกินเบิร์ดป่านนี้แม่ นี่ก็รอกระเดียวดู บ่เบิดเด็กพี่น้องเด้อบอกไปเลยบ่เบิดบ่เบิดกินได้ซ้ำอิ่มนั่นแหละ แซ่บ หม่ำเพิ่นแซ่บดีพี่น้อง เขาท่าขนาด เหนียงกระแซบ หม่ำกะคัก อืม เอาเนาะพี่น้อง นี่อย่างไร เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอสำนี้แหละครับขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกผู้สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกจะขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อเที่ยงยังสุกินกับทับเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะแต่ว่าก็ฝาก อ่าช่องหยังล่ะของเพิ่นสร้างเพจเพิ่นหยังก็หากินหาเลาะพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดมาให้ซีมให้กินพี่น้องแซ่บอีหลีผมสั่งมารอบสองเลยพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อเพิ่นเด้อแต่ว่าบ่เบิดมันหลายโพด ทั้งสมทั้งแหนมทั้งหยังเลยหลายอย่างพี่น้องเอา เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ